ครับพบกับช่องแบงค์พันพรอินดี้ Channel ครับ วันนี้มาซื้อโทรศัพท์ด้วยครับ พอดีโทรศัพท์เครื่องเก่าเมมเครื่องมันเต็มมันลงคลิปอะไรครับ อยากได้แห้งก็เลย มาซื้ออยู่เทสโก้โลตัสพิบูลนี่ครับ มาพ้อเซลล์คนขายคนงามเลยครับ มาเบิงรุ่น Samsung A12 ครับ ในราคา
4,990 บาทค่ะ
4,990 บาท แถมยังนะครับ
แถมฟิล์มกระจกอ้ายแบบเต็มจอแล้วก็แถมเคสให้พร้อม
ดีเนาะโอ้ดีดีรับประกันจักปีครับ
ประกันให้1 ปีค่ะ
1 ปีครับผม ความสามารถกับ พิเศษหาได้ครับของ Samsung A12 ครับ ผมก็ ไม่ได้คิดอย่างหลายมากอะปุ๊บปั๊บก็ซื้อเลยครับ เพราะก็มองแล้วว่ามันดีครับ ครับถ้าไผแวะมาแถว พิบูลมังสาหารตรงเทสโก้โลตัสครับ ศูนย์ซัมซุงนะครับ ครับ ร้าน First Phone ครับผมนั่นนะครับร้านนี้ครับกะแวะมาเยี่ยมเยียนเพิ่นใดได้ครับ เซลล์คนงามครับบอกง่ายผมก็เลยง่ายตามครับ พอปุ๊บซื้อปั๊บเลยมีคนละเครื่องพร้อมเด้อ ครับผม ครับ โอเคไปกำลังติดฟิล์มให้ครับ คนขายซื้อยังครับ
คือเปรี้ยวอ้าย
เปรี้ยวมีช่องทางฝากมาจาก
นี่ก็เฟซอ้าย
เอาเลยเอาเลยครับเอาที่สะดวกครับ
เปรี้ยวสุพรรษานะคะ
ครับผมก็ ติดตามเพิ่นได้ได้ครับ เรื่องส่วนตัวนี่ไปคุยกันเองครับบ่ยุ่งมากครับ <laughs> มาซื้อของอย่างเดียว โอเคครับเดี๋ยวสักหน่อยผมก็คงได้ โทรศัพท์ใหม่ไปถ่ายคลิปแล้วก็ลงคลิปเต็มๆได้ครับมีคลิปหลายคลิปรออยู่ครับก็รอติดตามเบิ่งครับก็ฝากกันไว้เด้อครับช่อง แบงค์พันพรอินดี้ จอห์นนี่มือปราบ Channel ครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้จอห์นนี่มือปราบครับกลับไปแวะเยี่ยมเยียนได้ครับ พ่อก็ทักทายได้เด้อครับงานสากกระเบือเยอะเลือลบเลยยันก็อายเพิ่นครับ ครับผม ว่าแน่เดี๋ยว ครบ 1,000 คนก็จะลงเฮ็ดเพลงด้วยครับตอนนี้ก็ แอบแต่งเพลงไว้อยู่ครับ แต่มีปล่อยๆลงมาจักหน่อยครับประธานเมียดนตรี ฝากเด้อครับคลิปนี้ขอจบ ซ้ำนี้ด้วยครับขอบคุณครับ